อ่ะ ลุง เซ็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จ้ะ โอ๊ย ไม่ต้องแล้ว ทีหลังอะถ้าทำอะไรไม่เป็นเขียนไม่เป็นอะให้ลูกหลานพามานะ ไม่ใช่มาทำเองอย่างนี้ เสียเวลาต้องทำเอกสารใหม่เลย
ครับครับครับขอโทษครับ
ถึงคิวฉันหรือยังคะ
แล้วกดบัตรคิวหรือยัง
อ๋อ กดบัตรบัตรคิวใช่ไหมคะ ยังไม่ได้กดเลยค่ะ พอดีเดินชนกับลุงเขาก็เลยลืมอะค่ะ
ก็ไปกดสิ นั่งยิ้มอยู่ทำไม ลุง อีก 20 นาทีจะพักเที่ยงแล้ว ไม่ทันหรอก ค่อยมาตอนบ่ายแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงลุงรอได้
เป็นไงครับช่วงนี้กิจการไปได้สวยไหมครับ ดีไหมครับ
ครับครับดีดีมากครับ
โอ้โหครับลูกน้องผมเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ บริการดีค่ะหัวหน้า หัวหน้า
หืม
เขาขับเบนซ์เลยเหรอ
เอ้าใช่สิ เนี่ย คุณแนนเจ้าของโรงแรม โรงแรมห้าดาวของภูเก็ต
คิวต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรลุง
มาติดต่อเรื่องเอกสารครับ
ขอคีย์ข้อมูลแป๊บ ลุงอายุเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดครับ
ทำงานอะไร
ธุรกิจส่วนตัว
แหม ทำมาเป็นผู้ธุรกิจส่วนตัว สภาพแบบเนี้ย เจ้าของสวนชัดๆ อ่ะ ลุง เซ็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จ้ะ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้บอกตรงนี้
ครับครับครับโอ้ยเขียนผิดแล้วหนู
เขียนตรงอื่นไม่ได้ ลุง เมื่อกี้บอกให้เขียนตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ แล้วมาเขียนตรงนี้ทำไม
พอดีลุงลืมแว่นตามาครับ
โอ๊ย ไม่ต้องแล้ว ทีหลังอะถ้าทำอะไรไม่เป็นเขียนไม่เป็นอะให้ลูกหลานพามานะ ไม่ใช่มาทำเองอย่างนี้ เสียเวลาต้องทำเอกสารใหม่เลย
ครับครับครับขอโทษครับ
อ่ะ ลุง เซ็นตรงนี้ ดูดีๆ อย่าเขียนผิดอีก
ได้ครับได้ครับ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็เอามา อืม โอเค เอาลุง เสร็จแล้วก็ออก เกะกะคนอื่นเขารอคิวอยู่
ครับครับ
เอาลุง เดินให้มันดีๆหน่อย แล้วไปชนคนอื่นเขาอีกอ่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะลุงไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ คุณคะ ถึงคิวฉันหรือยังคะ
แล้วกดบัตรคิวหรือยัง
อ๋อ กดบัตรบัตรคิวใช่ไหมคะ ยังไม่ได้กดเลยค่ะ พอดีเดินชนกับลุงเขาก็เลยลืมอะค่ะ
ก็ไปกดสิ นั่งยิ้มอยู่ทำไม
ค่ะ เอ่อ คุณคะ คุณคะ ถึงคิวฉันหรือยังคะ
ยังค่ะ ถ้าถึงคิวเดี๋ยวเรียกเองไม่ต้องถามฉันกำลังเคลียร์งานอยู่
เคลียร์งานอะไร เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
เชิญคิวต่อไปค่ะ เอกสารค่ะ
นี่ค่ะ
เอกสารยังเซ็นไม่ครบนะคะ กรอกไหมค่ะ เดี๋ยวช่วยเซ็นตรงนี้อีกทีนึงนะ เรียบร้อย
ค่ะอืมแล้วอันนี้ต้องเอาเอกสาร
ไม่ต้องค่ะ เชิญค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเอกสารจะส่งตามไปทีหลังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ อีก 20 นาทีจะพักแล้ว เคลียร์ของแป๊บ ลุง ลุง อีกยี่สิบนาทีจะพักเที่ยงแล้ว ไม่ทันหรอก ค่อยมาตอนบ่ายแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงลุงรอได้
แล้วทำไมต้องมาทำใหม่อีกเนี่ย เมื่อเช้าเพิ่งทำเสร็จไปไม่ใช่หรอ
อ๋อ พอดีลูกสาวบอกว่าให้มาทำเอกสารชุดใหม่นะครับ
โอ๊ย ทีหลังก็เตรียมมาให้พร้อมนะ ไม่ใช่มาทำทีละอย่างสองอย่าง เสียเวลาคนทำงาน
ครับครับครับขอโทษครับ
งั้นลุงก็ต้องรอก่อนนะ บ่ายโมงเดี๋ยวฉันกลับมาทำให้ ลุง ลุง อะไรเนี่ย ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
พอดีลุงนั่งรอนานเลยเผลอหลับไป
นานเหรอ นี่ลุงจะว่าฉันพักนานใช่ไหมเนี่ย ไปลุง จะให้ทำเอกสารอะไรตามมา อ่ะ ในเอกสาร
โอ๊ยลุงลืมเอกสารมาครับ
ลุง ลุงมารอบที่สองแล้วนะ ลุงเริ่มเอกสารอีกแล้วอ่ะ โอ้ย
อ่าครับผมครับผมผมได้ครับได้ครับ
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวลุงเขียนชื่อลูกสาวของลุงตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคีย์ให้ค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะ ลูกสาวนะคะชื่อลูกสาวค่ะ
ครับผมครับผม
อ่ะ โอเคค่ะ เอกสารเรียบร้อยดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบายครับ เอ้าลุงพันธุ์โอ้ยสวัสดีครับลุงพันธุ์
ยินดีครับ
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ โอ้โหสบายดีไหมครับ
ครับสบายดีครับ
เป็นไงครับช่วงนี้กิจการไปได้สวยไหมครับ ดีไหมครับ
ครับครับดีดีมากครับ
โอ้โหครับลูกน้องผมเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ บริการดีค่ะหัวหน้า
ถ้ามีอะไรติชมได้นะครับผม
ครับผมครับครับครับ
โอเคครับผมผมเดินไปส่งครับไม่ไม่เจอกันนานเลยเดี๋ยวผมไปเยี่ยมนะครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจริง ๆ แล้ว ลุงคนนั้นเป็นประธานบริษัทอะอุ้ย เกือบไปแล้วเรา เมื่อกี้ก็พูดไม่ดีไปเยอะด้วยอะ
เดินทางกลับดีๆนะครับ อืมเป็นไงงานเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีค่ะ ว่าแต่คุณลุงเมื่อกี้ใครคะหัวหน้า เขาดูทรงเป็นเหมือนประธานบริษัทเลยอะค่ะ คือหัวหน้าแบบให้เกียรติเขาด้วยอะแล้วเขาดูรวยมากเลยอะค่ะ หัวหน้า
ไม่ใช่เขาก็ลุงธรรมดาแหละ ลุงเอ่อเฝ้าสวนของพ่อหัวหน้าเองเขารู้จักกัน
ลุงเฝ้าสวน
เออเขามีสวนข้างๆหัวหน้าเขาก็เฝ้าสวนดูแลสวนของหัวหน้าด้วย
แล้วทำไมหัวหน้าดูทรงแบบเคารพเขามากๆเลยอะคะ
ก็เขาเป็นผู้ใหญ่ หัวหน้าเป็นอายุน้อยกว่า เป็นเด็กกว่าก็อ่อนน้อมถ่อมตนกับเขา มันก็เรื่องปกติ
อ๋อ นึกว่าเป็นคนรวยซะอีก
อืมแล้วไง คิดว่าเขาเป็นคนรวย ถึงเขาจะรวยหรือไม่รวย เราทำงานด้านบริการ เราก็ต้องบริการเขาเป็นหน้าที่พื้นฐานของเราอยู่แล้ว เราต้องบริการเขาดีๆ นี่ อย่าบอกว่าคุณน่ะไปบริการเขาไม่ดีไปดูถูกเขาว่าจน
ไม่ค่ะหัวหน้า
ไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ แล้วมาเขียนตรงนี้ทำไม
พอดีลุงลืมแว่นตามาครับ
โอ๊ย ไม่ต้องแล้ว ทีหลังนะถ้าทำอะไรไม่เป็นเขียนไม่เป็นอ่ะ ให้ลูกหลานพามานะ โอ๊ย ทีหลังก็เตรียมมาให้พร้อมนะ ไม่ใช่มาทำทีละอย่างสองอย่าง เสียเวลาคนทำงาน
โอ๊ะลุงลืมเอกสารมาครับ
ลุง ลุงมารอบที่สองแล้วนะ ลุงเริ่มเอกสารอีกแล้วอ่ะ หนูอะบริการดีทุกระดับประทับใจอยู่แล้วค่ะ
อืม โอเค ก็แล้วไป แต่อย่าให้ผมรู้แล้วกันนะ ผมกับลุงเขารู้จักกัน
ค่ะ
กลับ กลับมาได้แล้วโอ้ย
เอ้า
เอ้าคุณแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไงมาไงเนี่ยครับ
วันนี้มาธุระที่ออฟฟิศนี่แหละค่ะ
โอ้เอ้า แล้วเป็นไงบ้างครับ ลูกน้องผมทำงานดีไหมครับ
โอ้ยหนูบริการดีอยู่แล้วค่ะหัวหน้า
เอ่อ อ๋อ
อืม
ค่ะดีค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแนนขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ พอดีว่าเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะคะคุณแบท
ครับ
เออคุณพี่คะ รถอยู่ตรงไหนคะ ให้หนูเดินไปส่งไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะรถอยู่ตรงนี้เอง
ว่าแล้วเชียว สภาพแบบเนี้ย ขับมอเตอร์ไซค์แน่นอนทำไมคนที่หัวหน้ารู้จักเนี่ย มีแต่คนจนๆนะ
นู่นพี่ขับมาจอดไว้ตรงนู้นเอง เดี๋ยวไงพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ หัวหน้า
หืม
เขาขับเบนซ์เลยเหรอ
เอ้าใช่สิ เนี่ย คุณแนนเจ้าของโรงแรม โรงแรมห้าดาวของภูเก็ต
อืม
เออ วันนี้เจอแต่คนรู้จัก ไปกลับบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ โห คนสมัยนี้ดูแต่ภายนอกไม่รู้เลยนะว่ารวยอะ่ะ ดูอย่างเราสิ ก็แต่งตัวดูดีนะ แต่ไม่มีเงิน